ด้วย
อ่าค่อยๆลง เป็นน้ำตก น้ำตกชื่ออะไรนะโม
น้
<laughs> ยังไม่มีชื่อ
น้ำตกแมงลีน้ำตก
อ่าน้ำมนต์เดินลงไปเลย
น้ำตกน้ำหนาว หนูหนูต้องเสียสละให้คนเลยใช่ไหม
น้ำใสแล้วจ้ะ สามารถเล่นได้
ใช่น้ำมนต์กินดิ
อึบ เอา สงสัยเย็นมากเลย
ใช่ มันเข้าหูดังหนูเลยอะ
<laughs>
มาถึงก็กอดเลยเกือบตกแล้วไม่ล่ะ
โอ้โห มันมีขอนไม้ให้เดินด้วยนะเนี่ย
ใช่แล้ว
ขอนไม้พิเศษ
พ่อบาทหนูจะบอกอะไร หนูจะบอกอะไรอ่ะ อยู่น้ำตกนี้มีแมลงมาจูจีกันด้วย
อือหือ
แมลงคุกกันไง ไอ้เจ็บครับ ไอ้หนูด้วยหนูขึ้นไม่ได้ไอ้ด้วย เออขึ้นได้แล้ว
อือหือ
โอ้ขนาดยังไม่เอาเท้าไปจุ่มนะเนี่ย ช่วยหนูด้วย ลงมาเลย
เหยียบตรงนั้น
มนเหยียบมานี่
โอเค
เออตรงนี้มีให้ เฮ้ยเราบ่นทำไม
โอ้ย
เด็กหนูอยากเล่นอ่ะอยากเล่นแต่ว่าไม่มีเชือก
เราเดินมาตามก้อนหินก่อน อืม นี่ครับเป็นธารน้ำตก ที่อยู่ใกล้กับไร่โคกยาว อืม
ตรงนี้ก็มีนะ
เย็นดีจ้า เล่นไหมถ้าเล่นก็ถอดรองเท้าก่อน
เย่เล่นเล่น
มาทางนี้เอารองเท้าเอารองเท้ามาถอดไปทางนี้ลูก
เล่นได้แต่อย่าเปียกหมดใช่ไหม
ใช่ เอาขาเปียกได้
ไม่มีเสื้อเปียกไหมล่ะ
ถอดถอดขึ้นขึ้นมานั่งตรงก้อนหินกับพ่อนี่ แล้วก็ถอด
อุ้ยมันมีปูนซีเมนต์ด้วยอ่ะ มันคือหินปูนเนี่ย นี่คือหินปูน
เออ
ดี
นั่งแล้วก็ถอดไว้เลย
ถอดกางเกงไม่ได้เหรอ
โอ้ย
นะไม่เปียกหรอก
จะถอด
เปียก เฮ้ย
อ้าววางอยู่นี่แหละถอดอยู่นี่แหละ ถอดไว้ดิ
ถอดมันถอดแค่กางเกงได้ไหม อยากนั่งตรงนี้
นั่งตรงนี้ก็ต้องถอดก่อน